โอเคครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำชาร์ต แบบเปอร์เซ็นต์ ที่เปลี่ยนตามตัวเลขที่เราแก้ไขแบบง่ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามีตารางแบบนี้ใช่ไหมครับ เรามีเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ วิธีการก็คือเราก็เลือกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาที่เมนู insert นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ชาร์ตตรงนี้ คลิก ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายแล้วก็เลือกเป็น donut chart แล้วก็ได้ชาร์ตใหญ่ๆมาตัวหนึ่งนะครับเราก็ทำการย่อมันก่อน ย่อแล้วเลยเอามาไว้ตรงนี้ จะลบหัวออกนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการลบก็ได้นะครับ ลบให้เห็นชัดๆเฉยๆ ทีนี้เราก็มาเลือกที่ชาร์ตนะครับ แล้วมาที่ insert ตรงนี้ เราจะเอา text box ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ text box มาวาง เราก็จะมาที่ช่องสูตรพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการเอาเปอร์เซ็นต์มาโชว์นะครับ ก็คือช่องนี้ กด enter ก็จะได้เลขนี้มาก็จะทำการจัดรูปแบบนิดนึง เพิ่มฟอนต์ให้หน่อย ขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนะครับ โอเคก็จัดกึ่งกลาง รูปแบบนิดนึงให้มันอยู่กลางชาร์ตหน่อยนะครับ นี่เราก็ได้เปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ดูว่าชาร์ตจะเปลี่ยนตามหรือเปล่า จะเปลี่ยนเป็น 90 ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น 10 ใช่ไหมครับนะครับชาร์ตจะเปลี่ยนตาม ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น 10 นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำชาร์ตที่มีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนตามง่ายๆนะครับไว้ลองทำกันดูนะครับผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ